วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับ All New ครับคันนี้นะฮะเรา ใส่กล่องโหลดด้วยนะฮะก็คือใส่กล่องโหลดแล้วก็เจาะย้ายหูแหนบหน้าใส่แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นนะครับ มาดูกันตอนนี้รับน้ำหนักกันที่ 2 ตันนะฮะไม่นั่งเพลานะครับ เจาะย้ายหูแหนบหน้านิดนึงเพื่อไม่ให้แหนบต่ำนะครับ ป้องกันแหนบต่ำนะฮะไม่อยากให้แหนบต่ำตรงซุ้มล้อก็เหลือนิดหน่อยนะครับคันนี้ลูกค้าเขาตัดลูกยางมาแล้วนะฮะ ตัดลูกยางช่วยมาแล้วก็คือ ไม่ให้นั่งเพลาง่ายนะครับ ใส่กล่องโหลดช่วยนิดนึงนะครับลูกค้าอยากได้เตี้ยแต่ว่าตรงเตง4 นิ้วเราหมดไงถ้าตรงเตง4 นิ้วเรายังอยู่ก็น่าจะกำลังดีครับนะฮะระดับ2 ตันก็เกือบนั่งเพลาแต่ไม่นั่งนะครับแต่ตอนเนี้ยลูกยางนั่งเพลาเนี่ยห่างเยอะนะครับห่างอยู่ประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับ พูดง่ายๆว่าจะใส่กล่อง จะใส่ตรงเตงสั้นก็ได้นะฮะไม่ใส่ตรงเตงสั้นก็ได้นะครับ ทรงรถเดี๋ยวเป็นรถเบารถเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ สำหรับ 2 ตันนะครับเป็น All New นะ คันนี้ระดับ2 ตันก็บรรทุกได้ครับให้ดูครับ โอเค แต่ถ้าอยากได้เตี้ยกว่านี้นิดนึงก็พอดีตรงเตงหลังผมหมดไงนะครับถ้าตรงเตงหลังมีก็จะเตี้ยลงไปมากกว่านี้อีก1 นิ้วนะครับแต่ถามว่าติดซุ้มไหมไม่ติดหรอกครับเพราะว่าซุ้มห่างประมาณนิ้วครึ่งได้เกือบ2 นิ้วเนี่ยฮะ แล้วก็รถลูกค้าก็ตัดลูกยางมาแล้วนะครับยังไงก็ไม่ติด แต่ก็เผื่อช่วงกระแทกได้นิดหน่อยนะฮะเผื่อช่วงจ้ำได้นิดหน่อยถ้าเป็นทรงนี้เอาไปอันว่าถ้าทรงนี้นะครับ2 ตันก็แบกได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาทรงแค่ตันครึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนตรงเตงหลังเป็น4 นิ้ว ก็เตี้ย แล้วก็แบกได้1 ตันครึ่งด้วยนะครับไม่นั่งเพลาแน่นอนอ่ะเราทำรถเสร็จแล้วเราก็ลองทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงเพื่อจะให้ลูกค้าได้รู้ว่ารถของลูกค้านั้นนะระดับตันครึ่งหรือ2 ตัน จะรับน้ำหนักไหวอย่างที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับ โอเคก็ถือว่าผ่านนะครับไม่นั่งเพลาเราไม่ติดซุ้ม2 ตันก็แบกได้ครับ ช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นก็มีให้นะครับนะฮะ ขับนิ่มขับสบายนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่า ตันครึ่ง2 ตันก็รับไหวนะครับ สวยงามครับ โอเค ทำรถแล้วก็ทดสอบให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะครับให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าแบกน้ำหนักได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ All New ครับ เป็นรถแคปนะครับ ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ คอกหล่อจริงๆครับคอกสวยมาก โอเค คันนี้นะครับก็มี20 มิลข้างละ2 แผ่นนะครับ เจาะย้ายหูแหนบหน้าใส่กล่องโหลดปรับองศานิดด้วยช่วยนิดนึงนะครับ ก็พอแบกไหวครับระดับ2 ตัน